วิวอย่างสวยนะเพื่อนถ้าเกิดเป็นช่วงที่ ฝนตกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตอนเช้าหมอกจะมาเต็มเลยนะครับ จุดที่เป็นด้านหลังภูเขาด้านนี้นะครับ จุดที่พักนะครับ มีทั้งหมด 4 ห้องเพื่อนเราจอง A3 นะเพื่อนนี้ มาดอยโฮมสเตย์นะครับ ที่พบพระ จังหวัดตากเพื่อน เดี๋ยวรอเช็คอินนะครับผมลานจอดรถก็อยู่นี่เลยลานจอดรถนี่ครับ วิวอย่างสวยเพื่อนก็ช่วงตุลาพฤศจิธันวานะครับผมก็ราคาอยู่ที่ 2,400 บาทนะครับมัดจำอยู่ที่ 1,200 นะครับเพื่อนก็จะมีอ่างอาบน้ำนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมแบบมองวิวนะครับลงไปนะครับผมที่ม่อนหมอกตะวันนั่นเองครับผมวิวด้านนี้จะเป็นด้านหลังสุดของภูเขานั่นเองครับวิวนะครับแล้วก็มีเขากำลังสร้างในส่วนของที่พักเพิ่มเติมนั่นเองครับผมแล้วก็มีสวนดอกไม้ด้านนี้ด้วยนั่นเองครับผมนี่
Okay.
วิวมานี้เลย แล้วก็มีที่ นั่งแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นแบบตะข่ายวิวดีนะเพื่อนแล้วก็เป็นโต๊ะ นะครับ เอาไว้ทานข้าวหมูทะด้านนี้นะครับผมยังสวยเลย นะครับ ประตูเป็นกระจกรอบทิศทางนะครับ ถ้าเกิดหมอกมาเต็มๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ อันนี้ก็คือปิดได้นะเพื่อนก็เป็นผ้าม่าน นะครับเอาปิดผ้าม่านได้เลยนะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นวิวนะครับ ด้านซ้ายด้านหลัง ตรงนี้ได้เลยครับผมปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ปิดไว้อย่างนี้นะครับ Wi-Fi ย้ำนะครับ Wi-Fi ไม่มีเพื่อนๆ Wi-Fi ไม่มีนะครับผมจุดนี้ เป็นโซลาร์เซลล์เพื่อนๆเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ จะไม่มีแอร์นี้มีพัดลมให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็อากาศเย็นสบายไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปยกของมากันอีกทีนะครับผมมา แล้วก็หมูกระทะนะครับ หมูกระทะชุดเล็กนะครับ 450 ชุดใหญ่ 590 นะครับ มีอาหารตามสั่งกระพงกะเพรานะครับ มีเฟรนช์ฟรายนะครับ สามารถสั่งกันได้เลยนะครับผมนี่ วิวสวยๆแบบนี้เลยโอ้ เยี่ยมเลยเพื่อนๆเยี่ยมเลยนะครับ เปิดไฟได้นะครับผมนี่ เปิดไฟด้านหน้าห้องน้ำนะครับ โอเค เอาแค่ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนมาดูห้องน้ำกันเพื่อนๆห้องน้ำก็จะมีไฟนะครับ1ดวงนะครับ มีที่แขวนเสื้อผ้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของน้ำนะครับ ผมตรงด้านนี้นะครับ ผมน้ำให้นะไฟช่องไฟฉายนะครับ ผม แล้วก็ห้องน้ำอย่างดีเพื่อนๆมีรองเท้าให้ด้วยนะครับ ผมมีผ้าขนหนูเพื่อนผ้าขนหนูผ้าทิชชู่นะครับ ผมมีแชมพูสบู่พร้อมนะครับ และในส่วนของเครื่องทำความอุ่นนะเป็นในส่วนของตัวแก๊สนั่นเองเพื่อนๆก็เป็นโล่งๆโปร่งๆไม่ต้องกลัวอะไรมากครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมที่ล้างหน้านะครับผมประมาณนี้เลยนะเป็น คล้ายๆโต๊ะแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเค ห้องน้ำกว้างเพื่อนๆกว้างขวางเลยนะครับผมอันนี้ข้อดีนะ มีผ้าเช็ดตัวแชมพูนะครับผมในส่วนของตัวสบู่นั่นเองครับเป็นสบู่เหลวนั่นเองครับผมมาเดี๋ยวเราไปขนของกันมีปลั๊กไฟเอาไว้ชาร์จได้นะเราตื่นนอนมาเจออย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดตอนเช้านะครับมีหมอกเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับวันไหนถ้าเกิดตอนเย็นนะครับมีฝนนะครับฝนปล่อยๆเนี่ยตอนเช้าหมอกมาเต็มด้านล่างเลยนะครับผมอันนี้ข้อดีเลยของที่นี่นั่นเอง โอ้เพื่อนๆฝนตกนะครับผมวันนี้ ก็ช่วงประมาณสักบ่ายสามกว่าๆนะครับผมเนี่ยทิวเขานะครับแสงมาเลยแสงอาทิตย์ร้อนๆนะครับผมแล้วก็ก้อนเมฆนะครับดำปีมาเลยเพื่อนเห็นไหมก็จะเป็นสายฝนแล้วก็หมอกนะครับผมก็จะมาด้านนี้แหละเพื่อนยิ่งตอนเช้านะถ้าเกิดตอนเย็นๆอย่างเงี้ยฝนตกคืนนี้นะครับตอนเช้าๆมีหมอกนะครับผมจะมาเต็มเลยสวยนะครับตอนเช้านะครับรอชมกันได้เลยนะครับผมถ้าเกิดเจอจังหวะแบบนี้นะครับผม
Okay.
มาแล้วครับผม เพื่อนใครที่จะสั่งหมูกระทะนะครับ จะมี 2 ชุดนะ ชุดที่ 1 คือชุดเล็กครับ 450 บาท และชุดใหญ่ 590 บาทครับ ตัวนี้ครับผมเป็นชุดใหญ่เลยที่เราทานนะครับผมก็ 590 บาท อิ่มพอดี อิ่มพอดีนะครับ ก็แนะนำจัดไปเลยนะครับ ชุดใหญ่สบายๆกันเลยนะครับผมนั่งชิวๆนะครับผมมีหมอกเล็กน้อยนะครับ ช่วงตอนเย็นนะครับ มีฝนไป ปล่อยๆไปนะครับผมสักแป๊บหนึ่งนะครับผมตกไม่เยอะเพื่อนๆตกไม่เยอะนะครับผมก็พอได้เห็นหมอกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรารอชมตอนเช้ากันว่าในส่วนของหมอกจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมสำหรับช่วงปลายเดือนตุลานั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยว ม่อนหมอกตะวันนะครับพบพระ จังหวัดตากนั่นเองเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาทานอาหารแล้วก็อาบน้ำนอนนะครับผมมีข้าวตอนเช้านะครับฟรีนะครับผม 7:30 เดี๋ยวเราไปทานกันแล้วก็รอชมหมอกนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของจุดที่เขาให้เรานะครับ เช่ากางเต็นท์ได้นะ จุดด้านโน้นนะครับ ด้านขวาสุดเลยเพื่อนๆด้านนี้ครับกางเต็นท์แล้วก็เป็นในส่วนของที่พักครับผมนี่ เรียงรายกันไปเลยนะครับผมนี่ปื๊ดไปนู่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มแล้วนะครับ ดู ดวงจันทร์ นี่เต็มดวงเลยครับดวงจันทร์วันนี้ ครึมๆนะครับปื๊ดปื๊ดไปนู่นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเรานะครับ อาบน้ำแล้วก็นอนกันนะครับผมพรุ่งนี้ตื่นมานะครับ ไปทานอาหารเช้า 7:30นั่นเองไป เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อน วิวยังสวยเพื่อนประมาณสัก7 โมงเช้านะครับผมอาบน้ำนะครับผมมาชมวิวแบบนี้นะครับ ที่ม่อนหมอกตะวันนะครับพบพระจังหวัดตากนั่นเองครับ วิวสวยๆอย่างนี้เลย ตะวันกำลังขึ้นนะครับผม จังหวะนี้ โอ้สวยเลยนะครับ อันนี้หลังที่4หลังที่3ที่เราพัก แล้วก็หลังที่2หลังที่1ครับ วิวสวยหมอกด้านนู้นครับ สายเลย อะไรอ่ะ
ไม่ลืมจะบอกเลย
โอเค นี่ ตอนสักเกือบ2 โมง สวยเลย เราขึ้นมาแล้วนะผมก็อาหารฟรีตอนเช้าวันนี้ นมขนมปังนะครับกินได้เลย ข้าวต้ม ข้าวต้ม ที่นั่งก็แบบนี้เลยนะครับพาชม ที่นั่งยาวไปนู่นเลยข้างล่างเป็นหมอกนะครับ ช่วงประมาณ 7:30 นะเพื่อนๆ บ้านพักหลัง1หลัง2 3 4นะครับเราพักหลัง3ด้านนู้นนะครับ นี่สวยเลย หมอกข้างล่าง เนี่ยเพื่อน ตลอดแนวนะครับ ไปนู่น เรามาย่างขนมปังกัน นะครับเขาก็จะมี เป็น เนยเป็นอะไรเงี้ยมีให้เนี่ย ย่างเรียบร้อย น่ากินครับผม วิวดีด้วยนะครับตอนเช้าๆนะครับ มา เดี๋ยวเรามาทานกัน เก็บของกันดีกว่า โอเคครับผมเราก็เก็บของนะครับเดี๋ยวเราเช็คเอาท์นะครับผมแล้วก็ไปแม่สอดกันครับผมก็เก็บในส่วนของที่นอนเรียบร้อยนะครับเพื่อนแบบนี้เลยนะครับบรรยากาศดีสบายๆนะครับผม ก็เช็คของให้เรียบร้อยนะครับจุดที่เรานะครับวางของเนี่ยเก็บให้เรียบร้อยนะครับผมไป เดี๋ยวเรานะครับเดินไปที่รถกันแล้วก็ไปเก็บของกัน ห้องพักอย่างดีนะครับหรูหราดีนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่สบายๆครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับที่พัก มีที่อาบน้ำแบบจากุซซี่แบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครจะมาอาบน้ำนะครับชมวิวถ่ายภาพกันได้นะครับสำหรับสาวๆนี่ ดอกไม้กำลังบานเลยนะครับด้านล่างครับผมนู่นวิวนะครับผมหมอกตอนนี้สายๆนะครับละลายไปหมดแล้วนะครับพอแสงแดดขึ้นนะครับประมาณสัก7 โมง 8 โมงนะครับผมก็เริ่มละลายแล้วประมาณนี้โอเคครับ